15,000 กิโลเท่านั้นนะคะพี่นะเนี่ยจะบอกว่ารถเนี่ยสวยเดิมทั้งคันนะคะช่วงล่างเดิมแม็กเดิมโรงงานนะคะภายในนะคะกว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะแม็ก liner โอเคเลยนะ เสน่ห์รถบ้านสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านนะคะ พี่สาขา2นะ ตอนนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะคะ ปี 24 ไมล์น้อยมากไม่ถึง 20,000 ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Prerunner Entry นะคะ ปี 2024 นะคะ ทุกคนปีใหม่มากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันกระจังหน้าเดิมนะคะ เนี่ยจะบอกว่ารถเนี่ยสวยเดิมทั้งคันนะคะ ไฟหน้าใสๆนะคะ สว่างแน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้ได้แม็กเดิมโรงงานนะคะ สีเทาดำนะคะสวยๆแบบนี้เลยเป็น Open Cab นะคะ cab เปิดได้กว้างๆเนาะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะคะ เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันนี่ นี่เลยนะคะ เห็นไหมสวยๆนะคะ แผ่นเพจอยู่นี่นะ แล้วก็นี่เลยนะคะน็อตล็อกประตูทุกตัวไม่มีแกะนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิม <laughs> สีเดิมเลยอะเดิมๆเลยนะคะ มีคิ้วซุ้มล้อรอบคันด้วยนะ ทุกคนท้ายสวยนะคะ มีกันชนด้วยนะคะ ช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะ พี่มียางอะไหล่ครบนะคะแม็ก liner โอเคเลยนะ สภาพอุ้ยเจ็บนะคะ ดีเลยสวยๆเลยนะคะ แล้วก็น็อตตรงนี้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะพี่มีโปรส่วนลดให้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ด้านนี้สวยๆเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คด้านนี้กันดีกว่านะสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะคะ พี่มาดูด้านนี้กัน เปิดให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ ของเราเนี่ยรถเนี่ยได้รับการตรวจรับรองคุณภาพมาแล้วนะคะ มีคนกลางมาตรวจให้นะคะพี่แล้วก็ได้5ดาวทุกคันเลย ถ้ามาหน้าร้านก็จะมีหนังสือรับรองคุณภาพนะคะวางให้ดูหน้ารถทุกคันเลยนะ เราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะกว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะได้เบาะเดิมสภาพดีไม่มีขาดนะคะ เป็นเบาะผ้าเนาะแล้วก็คันนี้ได้หน้าจอ touch screen นะคะ เกียร์ธรรมดา6 speed นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะสวยๆเลย ตรงนี้นะคะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะ ด้านบนของอันนี้นะคะ เนียนกริบไฟติดจุดเดี๋ยวเปิดให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลยนะ แล้วก็มีโหมดขับขี่ด้วยนะคะ2โหมดนะคะ เลขไมล์ของนี้อยู่ที่ 15,000 กิโลเท่านั้นนะคะพี่นะใช้งานน้อยด้วยนะคะ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันต่อนะคะคันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะ เครื่องเนี่ยเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะคะ ไม่หลวมแน่นอนสตาร์ทติดง่ายเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน มาดูตัวคานกันต่อนะคะคานเนี่ยคานเดิมๆนะสวยๆเลยนะคะพี่นะ จะบอกว่าห้องเครื่องสมบูรณ์มากนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะเม็ดอาร์คเอยอะไรเอยนะคะน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะไม่มีรอยแกะฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะทั้งเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ สูงสุด1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วยคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายหน้าร้านอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดให้สำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามานะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าลดเท่าไหร่นะคะ สามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตามนี้เลย หรือว่าติดต่อ Facebook ของเราเข้ามาได้นะคะ มี 4 ช่องทางตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ TikTok 2 ช่องทาง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงๆไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2